เอเลี่ยนนะครับนะ ถึงแม้มันจะมืดเถอะนะ เอาอะไรไว้นี่ไว้ตรงไหนดีวะ เอาไว้ตรงนี้ก็ได้อะ มันต้องมีไฟ แต่ผมว่าผมไปเล่นในห้องดีกว่า ขอปิดคอมก่อนแป๊บเนี่ย ว่าเราปิดเครื่องแบบนี้ดีกว่า มันจะง่ายกว่า เดี๋ยวเราจะอ่านคอมเมนต์ไม่ได้อะช่างมัน อ่านคอมเมนต์ไม่ได้ก็ช่างมันแล้วกัน เราปิดคอมไปแล้ว เล่นข้างในเพื่อทำให้มันสว่าง โอเคสว่างขึ้นเยอะเลย มันช่วยได้ไหม ก็ไม่รู้ทีนะ ปลั๊กไฟเดี๋ยว เดี๋ยวปลั๊กแป๊บ โอ้ จะแป๊บนะครับนะ จะแป๊บนะ มีใครเมนอะไรเปล่า เกมอะไรนี่ เกมเอเลี่ยนนะผม ไม่ได้เกมทวาไอเกมอันมีชื่อว่าอาวาเกเลียนไม่ใช่นะ เกมเอเลี่ยนนะผม ในบนพีซีก็มีนะ แต่อันนี้มันเป็นคนละแบบนะ Alien Blackout หาทางออกจาก
Company all my life, and with the science division since I was 16.
เอเลี่ยน
I've never seen anything as preposterous as this at any of the labs.
เกมนี้จะเหมือนคล้ายๆ Five Nights at Freddy's ครับผมนะ ผมอา
Andrew Thorncroft, yes.
จจะอ่านคอมเมนต์บ้างก็ไม่บ้างนะ
Can we proceed?
เกมนี้ต้องวางแผนค่อนข้าง สูงด้วย
Visual beyond the workstations here. With all due respect to your credentials, we still need a crew ID for those.
I do know how these places work, Amanda. I have been personally in charge of
ห้ามให้สอง คนตายนะ
I'd start by checking any uniforms you can find.
ตอนนี้ภารกิจยังไม่เริ่ม น่าจะเริ่มแล้วมั้ง ไปจุดตรงนี้ เปิด อ่ะดิ โอ้โอ้เอเลี่ยนอยู่สีแดงๆอยู่ตรงนั้น รีบไปเร็วๆ
Yutani.
ไอ เนี้ยคือข้างล่างคือมัน บอกให้ช้าๆ อันนี้บอกให้ต้อนอันนี้บอกให้ตอบจุด เร็วๆเร็วๆเอเลี่ยนสีแดงๆมันกำลังจะมาแล้วไม่ทันแล้ว ปิดก่อนเลย โอเคสองคนนี้ก็รอด
I found some of the crew in body bags. The smell is powerful.
น่าจะรอดไปได้ พักหนึ่งมั้ง
This is distasteful, but also our best opportunity. Please mind the cameras.
อีกคนนี้ต้อนไป
Yutani.
MDL 37231.
ทางนั้นมันมีเอเลี่ยนโว้ยกูขังเอเลี่ยนนั่นไง เรียบร้อยลืมดูกล้อง ครับนี่แท้ทำไม นี่เอเลี่ยนทำไมมันเงียบจังวะ อ๋อโอเค อันนี้ผมอ่านแล้วเนาะ ตายเลย เอาใหม่นี่น่าทำไมนี่มันเงียบจังวะ ลืมกดกล้องออกมาดู ต้องออกมาดูแล้วก็ต้องปิดประตูด้วย โอ้โหเอเลี่ยนอยู่ตรงนี้ตรงนู้นเลย อ๋อเหมือนเกมใช่ครับเหมือนเกม แต่มันก็เหมือนไปนะพิธีแหละปิดแม่งขังไว้เลย ขึ้นท่อไปแล้ว ไม่รู้ว่าขึ้นท่อแล้วมันไปทางไหนนะ เดี๋ยว
I found some of the crew
ไม่มีใช่ไหม
body bags. The smell is
ตอนไป
powerful. This is distasteful,
ไม่มีโอเค
but also our best opportunity.
ใช่
Please
ใช่ครับ
mind the cameras.
เอเลี่ยนผมก็อยากซื้อในบนพีทีเดี๋ยวรอตังค์ผมมีก่อน ตอนนี้รอตังค์ไอ้กระตีมคืนก่อน เฮ้ย
MDL37231. Thank you.
ตอน เร็วตอนเร็วไปตอนเร็ว
That's that workstation.
ตอน ไป ตอน
It's safe. Hide. Come out.
Hide now.
เรียบร้อย ไปแล้วหนึ่งตบ
Miss Yutani.
ออกมา
You said you'd help us, Ripley. Is this just some trap?
ไปแล้วหนึ่ง
I can't control that creature.
โอ้ โห
I can only track it. And I don't know if I'm your best bet.
ตัว เลยใครที่ตัวก็คือ เรานี่แหละ
But right now, I'm the only bet you have.
เหลือแค่คนเดียว
So keep it together and we'll make it through this.
ตาย ตายตาย
I suppose our options are indeed limited.
Go there now.
มันต้องวางแผนดีๆเดี๋ยวมันมีใช่ไหม
Head that way.
มันต้องหนึ่งคือมันต้องวางแผนดีๆอ่ะ เกมนี้ต้องใช้สมองคิดมากเลย
It is near.
เฮ้ยลบ
Hide. Go, go, go.
ช้าๆรอสีแดงๆหายไปก่อน ไปยังวะ น่าจะไปแล้วมั้ง
Come out.
ช้าๆพวก
Slow down. Go, go, go.
ไม่มาโอเค ไปทางนี้จะโว้ย
Thorn, head that way.
เฮ้ย ว้า เรียบร้อยหยุดไม่ทันกูว่าแล้วทำไมแม่งวะ โอ้ ต้องว่าเลยต้องขอโทษด้วยครับ โอ้ขี้แตกเลย มันมาแบบไม่ทันตั้งตัวไงมองไม่เห็นมันมืด ตายตาย ลองฟ้าเลยเมื่อกี้ เสียงหลงเลย ต้องมีคนหนึ่งไป แตก <laughs> ใช่ครับ
Yutani.
ยากอยู่ไงมันต้องหนึ่งคือมันต้องวางแผน
Thorncroft.
เอาคนนี้ไปหลบก่อนแล้วกัน
Hide now. Come out.
เดี๋ยวลืมกดตรงนี้ ลบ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  ปิดตรงนี้ก่อน
Yutani.
I found some of the crew in body bags.
ให้คนหนึ่งหลบอีก คนหนึ่งนี่
The smell is powerful.
ก่อน
This is distasteful,
โอ้โห
but also our best opportunity. Please mind the cameras.
เร็วๆ ไม่โผล่ใช่ไหม
Uh, MDL 37231.
โอ้โห
Thank you, Mr. Pembroke.
ต้น ไปต้น
Now for that workstation.
I think I heard something.
It's safe.
เอาไม่ทันน่ะ ตัวเลย
Miss you, Tony. I think we've misplaced our trust.
ออกมา
I can't control that creature. I can only track it.
ทางนู้น
And I don't know if I'm your best bet,
ไป ทางนั้นทำไม
but right now I'm the only bet you have.
ตายไม่รอด แน่นอนเลย
So keep it together and we'll make it through this.
I suppose our options are indeed limited.
ตายหมด
Head that way. Go there.
It is near.
Hide. Thorncroft. It's safe.
ออกมา ปลอดภัยแล้ว แต่เราอ่ะมันจะไม่ปลอดภัย ไปอีกหนึ่งตบ ลบ
Thorncroft, hide.
I hear it.
โอเค go ไปไปไป
Hide now. Thorncroft, it's safe.
ขึ้นท่อไปแล้ว อย่าห้ามเข้า แม้แต่นิดเดียว เร็วๆโอ้ตายตายตายโหมันเฝ้าประตูขนาดนั้น เลย
Untidy desk, untidy mind. I am accessing the records now.
โหมันวนที่นั้นน่ะเอเลี่ยน วนอยู่แค่นั้นแหละ ขึ้นท่ออย่างวะไม่ขึ้นท่อวะ
The parts are in Pharma Lab 3. Do you know where that is?
นั้นเราขังมันไว้ก่อน
Using the transit link is our best option, but we'll need all hands on deck. Everyone catch that.
ห้ามออก
Barely. Meet you at the transit link.
โอเคขึ้นท่อแล้ว ดูมัน โอเค โอ้โหมันยังงี้อีกนะ มันจะวนอยู่ที่เดิมใช่ไหมเนี่ย
Thorncroft.
ตอนก่อน
Now.
เปิดให้มันออกก่อน ค่อยๆ มายังวะเฮ้ย นั่นแหละปิดเอาไว้
That was close.
รอด เกือบไปแล้ว
Thorncroft.
ออกมา
It's safe.
ไป
Go, go, go.
ไปไปไป จะรอดไหมเนี่ย
2 minutes left.
โอเครอดแล้ว
I need to switch access points again.
รอดแค่คน เดียวเนี่ยนะ
For what it's worth, I'm sorry for what happened to you, Tani.
We've lost Executive Director Yutani's leadership, but with me, you still have a chance.
โอเค ยังมีอีก มันมีหลายด่านนั่นแหละโอ้โหด่านนี้เราไม่เคยเล่นนะ
Could have been a chief engineer, but no, too much paperwork. Right now, though, wouldn't mind being stuck in some dinky office.
โมมาเจกิปอก้อย
Get real, Dougal. One week of pushing papers and you'd beg to be back here.
The camera at the platform isn't working. You'll need to check if the train is there.
ตาย
Are we doing this by ourselves now?
มาสองเส้นทางเลยเหรอวะโอ้ไฟ ไนท์เฟดดี้จริงๆเนี่ยมาสองทาง
To check out the platform first.
แต่ว่าเราต้องมีปิดทางไหนทางหนึ่งทีนะ โอ้ความลำบากและลำบากใครลำบากเรานี่แหละ
Studwick.
ไหนวะ โอ้
I heard something.
ต้น
Hide, Saito,
ต้น
hide.
โอ้โห โอ้โห
Studwick.
โอเค
Saito.
แล้วฝั่งเราอะ
Studwick.
โอ้โห ไม่ใช่จะออกมาอีก
Saito.
ไป โอ้มันจะดักอะไรขนาดนี้วะ มันมีใช่ไหม
Studwick. Saito.
ออกมา
Come out.
ต้น มันยังอยู่แถวนั้นอีกแต่วะ ออกมา
Move it.
ต่อไปก่อน
Hide now.
ทางไหนวะ
Come out.
ไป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 
No train. Guess we'll need to call it over somehow.
Can you fix that camera? It'd really help me keep us safe.
<sighs> Shouldn't be too hard. Let's see then.
โอ้โห อยู่ตรงนี้
There. Should work now.
Great. The more ways I have to track it, the better. Here's the backup.
What's left of it.
The train. How do we call it?
There are two possible locations for calling the train.
เฮ้ยเฮ้ยปิด
For us,
ไอ้บ้าไอ้
transit is on the same orbit loop as the docking system.
เกือบไปแล้ว บาย
Hide! Saito. Studwick. Thorncroft. Studwick. Saito.
เร็วเร็วต้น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  เรียบร้อย ไป
It's safe. Run!
I'm calling the train now.
มาสองทางจะมาทางไหน
It is coming.
Careful now.
โอเค
The creature will be drawn to the noise. Thorncroft, go there.
โอ้โหมันไปเร็วมาก นะ
Slow down. Hide.
ต้น โอเค
2 minutes left.
ต้นทัน
Studwick.
โคตรจะเนียน
Come out.
ออกมา
Run!
Go there now.
เร็ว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 
Careful. Move it.
The devil's close.
Studwick, hide.
ไป
We got a minute to go. Come out.
มา
Jesus Christ!
Come out. Studwick. Just 30 seconds left.
ไม่ทัน ไป
Hide now.
เรียบร้อย จบตายหมด
15 seconds to lights out.
เรียบร้อยตายหมด
Hide.
เรียบร้อย ตาย เรียบร้อย โอ้ตายตาย ผมว่าเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ผมแค่เอากระติงให้ดูว่าเกมเอเลี่ยนอันนี้มันเป็นไงนะ ก็มือถือก็เป็นอย่างนั้นแหละของฟรีนะ ถ้าหากใครอยากจะเล่นเกมนี้ก็เนี่ยไปรับได้นะ เกมตามชื่อเลยนะเอเลี่ยนอันนี้ฟรีบนทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ ใครอยากจะโหลดเล่นเกมฟรีก็โหลดมาเล่นได้นะครับ แตกนะ ผมว่าเอาแค่นี้จริงๆนะ เพราะว่ารู้สึกว่าเอาไว้เล่นนอกสำหรับผมนะ ถึงว่ายากแล้วก็ตับแกด้วย เกมนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบไม่มีตังก็มาเล่นเกมนี้ได้นะ ถ้าหาก PC มันแบบคุณไม่มีตังก็มาเล่นในมือถือก็ได้นะ เพราะผมขอแนะนำว่าให้คุณเล่นเกมนี้แล้วสนุกด้วยหนึ่งคือต้องวางแผนนะ หาคำว่าเอเลี่ยนก็เจอแล้วนะ รูปร่างมันก็จะเป็นสีเขียวแล้วก็เอเลี่ยนนั่นแหละนั่นแหละเกมฟรีมันเขียนว่า0 บาทนั่นแหละ งั้นขอไว้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณที่รับชมไม่ว่าดูย้อนหลังตอนนี้นะขอบคุณที่เข้ามาดูครับนะ ไปละนะ ผมแค่อยากมารีวิวดูว่าเกมนี้มันคือยังไงนะ มันตกลงว่ามันเหมือนกับ PC เปล่านะมันก็ เหมือนนิดนึงนิดนึงนั่นแหละ ขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบาย นะขอบคุณท่านผู้ที่เข้ามาดูนะครับนะ ไม่ว่าคุณจะดูย้อนหลังตอนนี้ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับบ๊ายบายครับลาไปละ